สวัสดีตอนเช้าครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำวันนี้เปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าสี่ ระหว่างวันย่อตัวต่ำสุดเพียง หนึ่งพันเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสามจุดสองศูนย์ หลังจากนั้นราคาค่อยๆขยับและปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น แตะระดับสูงสุดครั้งใหม่ในรอบปีบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปดจุดสามห้า ซึ่งถือว่าเป็นการทดสอบแนวต้านจิตวิทยาในโซน หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เป็นการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่ของปี สองพันยี่สิบ หลังจากนั้นราคามีแรงขายทำกำไรสลับออกมาแต่ไม่มากนัก โดยราคายังคงรักษาทิศทางหรือเทรนขาขึ้นได้ ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่จุดแปดสี่ บวกขึ้นมาประมาณ สิบห้าจุดหกศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำวันนี้ได้รับแรงหนุนอย่างชัดเจนจากทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่มีการปรับฐานและอ่อนค่าลงแตะระดับต่ำสุดในรอบเกือบ สอง ปี โดยดอลลาร์ได้รับแรงกดดันจากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในสหรัฐ ทะยานขึ้นทะลุ สี่ ล้านคน ก่อให้เกิดความวิตกกังวลต่อแนวโน้มการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจ และเป็นเรื่องยากของเศรษฐกิจสหรัฐที่จะมีทิศทางปรับตัวหรือขยายตัวในเมื่อตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังคงปรับตัวทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้การรายงานจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์กลับมาปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเกินกว่าที่นักวิเคราะห์มีการคาดการไว้ ตัวเลขดังกล่าวทำให้สะท้อนถึงแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีทิศทางย่ำแย่ลงและตัวเลขอัตราการว่างงานอาจจะกลับมาปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้ง สถานการณ์ดังกล่าวสร้างแรงกดดันต่อดอลลาร์สหรัฐให้มีการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงนอกจากนี้ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนที่มีแนวโน้มทวีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นยังคงเป็นปัจจัยที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหลังจากสหรัฐได้สั่งให้จีนปิดสถานกงสุลที่เมืองฮิวสตันส่งผล ให้จีนเตรียมมาตรการตอบโต้สหรัฐขณะที่ในส่วนของบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ Global Times ของรัฐบาลจีนมีการเปิดเผยว่าจีนเตรียมประกาศมาตรการตอบโต้ในวันศุกร์นี้ตามเวลาปักกิ่งขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังมีการออกมากล่าวว่าข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน มีความหมายกับเขาน้อยลงแนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนที่เพิ่มสูงขึ้นอาจจะทำให้สหรัฐและจีนกลับมาทำสงครามการค้ากันอีกครั้งซึ่งแนวโน้มดังกล่าวจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจโลกซึ่งเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับไปกดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงและส่งผลเชิงบวกต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ในส่วนของการซื้อขายของตัวกองทุนขนาดใหญ่วันนี้กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ โกทัสสะสมทองคำเพิ่ม สองจุดศูนย์สี่หก ตันถือครองทองคำเพิ่ม สี่ วันทำการติดต่อกันโดย สี่ วันทำการติดต่อกันที่ผ่านมากองทุน เอส พี ดี อาร์ โกทัสเข้าซื้อทองคำเพิ่มกว่า ยี่สิบ ตันแสดงให้เห็นถึงทิศทางหรือโมเมนตัมของกองทุนขนาดใหญ่ยังคงเข้าถือครอง เอส พี ดี อาร์ หรือกองทุนทองคำอย่างต่อเนื่อง ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ทั้งนี้นักลงทุนจับตาดูสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนอย่างใกล้ชิด เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาย้ำว่าข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนมีความหมายกับเขาน้อยลง ขณะที่จีนเองเตรียมประกาศมาตรการตอบโต้ในฝั่งสหรัฐ ทั้งนี้กระแสข่าวและปัจจัยเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนที่มีแนวโน้มลุกลามบานปลายถึงขั้นอาจจะมีการทำสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนอีกระลอก ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลเชิงบวกต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย นอกจากนี้ ยู บี เอส Group เอ จี มีการเปิดเผยว่าทองคำมีคุณสมบัติกระจายความเสี่ยงในสภาวะอัตราดอกเบี้ยต่ำ และได้รับความนิยมเมื่อการเลือกตั้งสหรัฐใกล้เข้ามา รวมทั้งความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนที่เพิ่มสูงขึ้น รวมทั้งความวิตกกังวลการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้มีการปรับคาดการณ์ ทิศทางราคาทองคำสู่ระดับ สองพัน ภายในสิ้นเดือนกันยายน ก่อนที่จะกลับมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในช่วงสิ้นปี มุมมองดังกล่าวถือว่าเป็นการปรับประมาณการแนวโน้มทิศทางราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยให้มีทิศทางหรือมีโมเมนตัมสดใสมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในส่วนของทองคำยังคงได้รับปัจจัยหนุนเพิ่มเติมจากความผันผวนของตลาดหุ้นสหรัฐ หลังจากวันนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ร่วงลง สามร้อยห้าสิบสามจุดห้าหนึ่ง จุด หรือว่า หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลง หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ อ่อนตัวลง สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ ทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐได้รับผลกระทบจากความวิตกกังวล หลังจากจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ของสหรัฐมีทิศทางปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่วุฒิสมาชิกสภาพรรครีพับลิกันเลื่อนการเปิดตัวแพ็กเกจบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจของไวรัสโควิด สิบเก้า ออกไปเป็นสัปดาห์หน้า ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าความ ขัดแย้งกันในสภาคองเกรสอาจส่งผลให้การอนุมัติงบประมาณเงินช่วยเหลือ อาจจำเป็นต้องมี การบั่นทอนหรือการตัดลดในส่วนของงบประมาณดังกล่าวลง และระยะเวลาเกี่ยวกับเส้นตายก่อนที่มาตรการดังกล่าวจะหมดลงยังคงอยู่ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ตามเดิม ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนและภาพรวมการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำจะเห็นได้ว่าราคาทองคำในช่วง ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามีสัญญาณการขยับและการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจน ราคาสามารถเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบทิศทางขาขึ้น และไม่หลุดในส่วนของกรอบหรือแนวรับในส่วนของระดับดังกล่าว ทางนี้อย่างไรก็ตามจะเห็นว่าราคามีลักษณะของการขยับและปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น มักจะมีแรงขายทำกำไรสลับออกมา พอเข้าใกล้หรือ กรอบหรือ channel ด้านล่างมักจะเกิดในส่วนของแรงซื้อให้เกิดการ rebound หรือการดีดตัวกลับขึ้นไป อย่างไรก็ตามในส่วนของการลงทุนยังเน้นให้รอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาเข้าใกล้ในส่วนของแนวรับดังกล่าว หรือแนวรับที่เป็นกรอบหรือ channel ด้านล่างของทิศทางขาขึ้นทำการเข้าซื้อทยอยแบ่งทำกำไรเมื่อราคาขยับและปรับตัวเข้าใกล้กรอบหรือ channel ด้านบนเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงเนื่องจากการทะยานขึ้นหรือการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นของราคาทองคำค่อนข้างมากอาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาเพิ่มสูงขึ้นหากทิศทางหรือโมเมนตัมในเชิงบวกของราคาทองคำลดลงทั้งนี้ประเมินแนวรับแรกบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นกรอบหรือ channel ด้านล่างแนวรับสำคัญจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งหากราคาย่อตัวลงมาเข้าใกล้ระดับดังกล่าวยังแนะนำเข้าซื้อ stop loss หรือตัดขาดทุนหากหลุดระดับ หนึ่งแปดหกเก้า ขณะที่ราคาขยับและปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นให้จับตาแนวต้านในโซน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นแนวต้านจิตวิทยาหากราคาไม่สามารถผ่านอาจแบ่งขายบางส่วนเพื่อลดความเสี่ยงแต่หากผ่านได้สามารถชะลอการขายไปที่แนวต้านถัดไปประเมินไว้บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรก็ตามหากดูทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำในระยะยาวพบว่าราคาทองคำมีลักษณะของการขยับและปรับตัวขึ้นชันกว่าช่วงที่ผ่านมาแต่ยังคงรักษาแนวโน้มหรือโมเมนตัมเชิงบวกไว้ได้ดังนั้นในส่วนของการที่ราคาทองคำมีการขยับหรือการปรับตัวขึ้นชันมากจึงเน้นการทำกำไรระยะสั้นเป็นหลัก ในส่วนของนักลงทุนในตลาด ที เฟก จี เอฟ คิว ยี่สิบ แนะนำเปิด long position ที่ระดับ สองหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบ บาท ทยอยทำกำไรโดยใช้แนวต้านระดับ สองหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบ บาท ขณะตัวที่สัญญาตัว จี โอ ยู ยี่สิบ แนะนำเปิด long position ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และทยอยปิดสถานะทำกำไรที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรก็ตามนักลงทุนในตลาด ที เฟก อาจจำกัดความเสี่ยงหรือพยายามลงทุนในระดับ position ที่จำกัด เนื่องจากตลาด ที เฟก จะปิดทำการยาว สี่ วันทำการในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ดังนั้นการบริหารความเสี่ยงจึงเป็นสิ่งสำคัญที่นักลงทุนอย่าลืมพิจารณาในการวาง position หรือปรับ position ในช่วงนี้สำหรับวันนี้ทอง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังและขอให้โชคดีในการลงทุน สวัสดีครับ